ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวิเคราะห์มวยของสยามมวยมันช่องที่จะนำข้อมูลและสถิติความพร้อมความฟิตน้ำหนักก่อนชั่งและหลังชั่งของนักชกในวันนี้มาฝากพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันในศึกมวยไทยพันธมิตรมวยพลิกวันจันทร์ก็อยู่ที่วันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง True4U กดหมายเลข 24 ณ เวทีมวยปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี 4 คู่นะครับในช่วงแรกทั้งหมดนะครับวันนี้นะครับจักรกิจจะเจอกับยอดฟ้ากล้าพยัคฆ์จะเจอกับสิงห์ฮอนด้าแล้วก็มนัสจะเจอกับเบอร์หนึ่ง คู่เอกของรายการเพชรผาไทยจะเจอกับเหล็กกล้าคู่นี้ไฮไลท์ของรายการเลยทีเดียวนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูคู่แรกนะครับ คู่แรกเนี่ยจักรกิจสอศักดิ์อุบลชกในพิกัด 112 ปอนด์กับยอดฟ้าสิทธิ์อสมโพธนะครับจักรกิจเนี่ยชกล่าสุด 2 เดือน 8 วันอายุ 18 ปีส่วนสูง 160 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี ชกมาแล้ว 21 ไฟต์นะครับเป็นมวยเดินมวยบู๊นะครับวันนี้ต้องมาเจอกับมวยเดินมวยบู๊เหมือนกันนะครับซ้อมที่สอศักดิ์อุบลจังหวัดอุบลราชธานีน้ำหนักปล่อยๆ 53 กิโลกรัมคุมมา 3 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 112 ถึง 108 ปอนด์พิกัดวันนี้ 112 ก่อนชั่ง 112.4 ลดไป 0.4 เหลือ 112 นะครับเป็นมวยเดินมวยบู๊นะครับเดินเข้าหาอย่างเดียวนะครับวันนี้เห็นว่าจะแก้เกมเรื่องถีบอย่างเดียวเลยนะครับยอดฟ้าก็ชกล่าสุด 6 เดือน 29 วันอายุ 21 ปีส่วนสูง 110 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดเชียงรายชกมาแล้ว 36 ไฟต์เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดนะครับซ้อมที่สิทธิ์วัดสะแก้วจังหวัดอ่างทองน้ำหนักปล่อยๆ 53 กิโลกรัมคุมมา 4 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 108 ปอนด์นะครับพิกัดวันนี้ 112 ก่อนชั่ง 111.9 ก็ได้พิกัด 111.9 ห่างกันแค่ 0.1 ปอนด์เท่านั้นเองครับนะฮะเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดบู๊ดุดันลุ้นนับล็อกได้เลยนะครับไฟล่าสุดที่เจอกับ <laughs> ลืมชื่อนะครับไฟล่าสุดที่เจอกับ พรหมลิขิตบอลมหาชัยนะครับก็สู้กันได้ดูเดือดเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ยังแพ้คะแนนนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติโอกาสชนะเป็นของจักริดโอ้โหเกือบ 86% เลยนะครับความพร้อมความสดนะครับก็ความทนทานแข็งแกร่งนะครับการได้เปรียบน้ำหนักนะครับประสบการณ์เนี่ยเป็นของยอดฟ้านะครับช่วงการชกเท่ากันแรงพละกำลังอยู่ที่ทางด้านยอดฟ้านะครับถึงแม้ห่างหายไปนานนะครับแต่เชื่อว่าการฝึกซ้อมของยอดฟ้าเนี่ยดีกว่านะครับแข็งกว่าด้วยนะครับจากกิจไฟล่าสุดเจอกับเมสซี่2ไฟติดนะครับชนะนอกยก3กับชนะคะแนนนะครับแล้วก็ไปชนะนอกยก3กับของดีกอกมลเนตรนะครับในศึกมวยมันวันศุกร์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในศึกมวยไทยพันธมิตรเนี่ยจากกิจเนี่ยเขาเบอร์แข็งจริงๆนะครับยอดฟ้าก็ไฟล่าสุด แพ้คะแนน2ไฟติดให้กับพรหมลิขิตบอลมหาชัยในศึกมวยมันวันศุกร์นะครับแล้วก็แพ้คะแนนให้กับวันมีโชคนะครับแพ้นอกยกสีกับเสือฝั่งซ้ายนะครับไปอยู่ของเสือโบ๊ทเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับสำหรับยอดฟ้านะฮะ แล้วก็ถ้าศึกเพชรยินดีก็ยังแพ้นะครับแพ้คะแนนนะครับวันมีโชคนะครับไปชนะคะแนนในศึกมวยมันวันศุกร์ช่วงที่2แค่ไฟเดียว นะครับ แล้วก็มวยมันสนั่นเมืองช่วงที่2เนี่ยชนะเขตตะวันมกช.สุพรรณบุรีสงสัยไม่ใช่ลูกรักของเสี่ยโบ๊ทนะครับโดนไปทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะครับมาราคาต่อก็แพ้ราคารองก็แพ้นะครับ ก็ ผมเชื่อว่านะฮะยอดฟ้าวันนี้เอาหน่อยนะครับเพราะว่าแพ้ติดต่อกันเนี่ยน่าจะไม่ติดต่อแน่นอนนะครับ เอาชนะให้ได้ในไฟนี้เพราะเจอรุ่นน้องอย่างจักริดเนี่ย ตัวเองก็เป็นกระดูกเบอร์แข็งด้วยเหมือนกันนะครับยังไงก็บู๊ดุดันเดินเข้าไปหารุ่นน้องไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งถอยนะครับถอยมาตั้งรับเนี่ยก็อาจจะแพ้รุ่นน้องก็ได้นะครับก็ขอไปทางด้านยอดฟ้านะครับสำหรับคู่นี้นะครับคู่ที่2นะครับก้าพยัคฆ์ทีเด็ด99ชกในพิกัด116ปอนด์กับสิงห์ฮอนด้านกยีนลาดกระบังนะครับคู่นี้มวยบู๊เจอกับมวยฝีมือนะครับก้าพยัคฆ์เนี่ยบอกเลยว่าเป็นมวยบู๊นะครับเข้าแบบหลวมๆอยู่นะฮะเข้าแบบหลวมมากนะครับแต่บู๊อย่างเดียวนะครับอึดถึกทนนะครับชกล่าสุด1 เดือน 13 วันอายุ21 ปีส่วนสูง165เซนติเมตรเป็นคนสปป.ลาวนะครับชกมาแล้วจะ57 ไฟต์นะครับเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดซ้อมที่ทีเด็ด99นะครับน้ำหนักปล่อยๆ56กิโลกรัมคุมมา4กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ116ปอนด์นะครับพิกัดวันนี้116ก่อนชั่ง116เหลือ116เป็นมวยเปิดเกมนะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นมวยหมัดแรงนะครับหมัดหนักเข้าก่อนรุ่นก่อนนะครับ สิงห์ฮอนด้าในชกล่าสุด2เดือน8วันอายุ27 ปีส่วนสูง166เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้ว40 ไฟต์เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับซ้อมที่นกยีนลาดกระบังน้ำหนักปล่อยๆ55กิโลกรัมคุมมา3กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุดคือ116ถึง112ปอนด์พิกัดวันนี้116กว่าชั่ง 115.8 เหลือ 115.8 เป็นมวยหมัดหนักนะครับเปิดเกมเตะต่อยแรงขวางหน้าดีนะครับแทงแล้วขวางแทงแล้วคาดีนะครับล็อกคอเหนียวแน่นนะครับวงในได้วงนอกดีนะครับมวยฝีมือด้วยนะครับ เปรียบเทียบคุณสมบัติวันนี้โอกาสชนะของก้าพยัคฆ์เนี่ยถึง 90% ของสิงห์ฮอนด้าเนี่ย 86% นะครับความพร้อมได้ก้าพยัคฆ์ความสดได้ก้าพยัคฆ์ช่วงการชกไล่ๆกันห่างกันแค่เซนเดียวนะครับประสบการณ์อยู่ที่ทางด้านก้าพยัคฆ์ ก็ส่วนใหญ่ก้าพยัคฆ์มากกว่านะครับวันนี้ดูรูปร่างนะครับรูปร่างเนี่ยก้าพยัคฆ์จะใหญ่จะตันนะครับสิงห์ฮอนด้าเนี่ยจะได้ความสูงได้ความหนาได้เบอร์กระดูกด้วยนะครับ ก้าพยัคฆ์ไฟล่าสุดแพ้นอกยกให้กับเพชรราชสารนะครับแพ้นอกยก3ให้กับเพชรน้องโฟนชนะคะแนนทองสิทธิ์เจริญทรัพย์ชนะนอกยก4กับเพชรคูเมืองชนะคะแนนเพชรอุบลวันนี้ถ้าก้าพยัคฆ์อยากชนะเนี่ยต้อง เอาน็อกเท่านั้นนะครับถ้าไปยืนคุยกับสิงห์ฮอนด้าเนี่ยมีสิทธิ์หล่นได้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าสิงห์ฮอนด้าเนี่ยใครก็หยุดเขาไม่ได้นะครับช่วงนี้นะครับชนะน็อกยก3กับ2แผ่นดินชนะคะแนนแก่นคูณชนะน็อกยก4กับโทมัสชนะน็อกยก1กับเพชรนำโชค นะครับแล้วก็แพ้น็อกยก3กับเส้นชัยบุรณามวยไทยแล้วก็ชนะน็อกยก2กับขุนเหล็ก BS มวยไทยนะครับก็อย่างที่บอกนะฮะวันนี้สิงห์ฮอนด้ามาจัดหนักจัดเต็มนะครับกล้าพยัคฆ์จะไปยืนคุยยืน ทักทายไม่ได้นะครับเปิดเกมแรกได้แรกเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าสิงห์ฮอนด้าวันนี้มาจังหวะฝีมือดีนะครับถ้าจะกล้าแลกกล้าสวนเนี่ยสิงห์ฮอนด้าก็ใจเหมือนกันนะครับจัดมาได้เลยสำหรับสิงห์ฮอนด้าคู่นี้นะครับ คู่ที่3มนัสต่อย้ำสวนนะครับมวยเข่าจะเจอกับเบอร์1ศาสลาชีพซึ่งเป็นมวยฝีมือดีนะครับมนัสก็ช่วงล่าสุด30วันอายุ22ปีส่วนสูง118เซนติเมตรเป็นคนอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชชกมาแล้ว70ไฟต์เป็นมวยเข่าซ้อมที่ต่อย้ำสวนหมู่บ้านนักกีฬากทมนะครับน้ำหนักปล่อยๆ56กิโลกรัมคุมมา2กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ116ถึง114ปอนด์พิกัดวันนี้116ก่อนชั่ง115.8เหลือ115.8เป็นมวยเข่าขวางหน้าแทงแรงบู๊ดุดันไปแข็งแกร่ง ส่วนด้านเบอร์1ศาสลาชีพชกล่าสุด1เดือน14วันอายุ18ปีส่วนสูง117เซนติเมตรฟอร์มกำลังสดเลยเป็นคนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีน้ำหนักชกมาแล้ว60ไฟต์เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือซ้อมที่ลูกเจ้าพ่อกลุ่มพักกันจังหวัดสระบุรีน้ำหนักปล่อยๆ53กิโลกรัมคุมมา3กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ114ถึง108ปอนด์พิกัดวันนี้117ก่อนชั่ง116.8เหลือ116.8เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องมาต่อยแรงเตะซ้ายแล้วคานหนักแรงทุกลูกนะครับเหลี่ยมเชิงดีเข้าก่อนออกรถได้ซ้ายเมืองหินอ่อนนะครับบอกเลยว่าจังหวะจะโคนของเบอร์หนึ่งเนี่ยแข้งซ้ายเนี่ยแรงนะครับผมเนี่ยเป็นคนชอบมวยซ้ายนะฮะไม่ค่อย ถ้ามวยขวาเนี่ยก็ขอให้เป็นหมัดเป็น เข่าแล้วกันนะครับถ้าเล่นมวยหมัดมวยเข่าเนี่ยก็ต้องขอให้เป็นมวยซ้ายมวยขวาไปก่อนแต่ถ้าเล่นลูกเตะเล่นศอกเล่นหมัดมวยซ้ายเนี่ยบอกเลยว่าหนักแรงทุกลูกนะครับ วันนี้คุณสมบัติเนี่ยเป็นของมนัสต่อย้ำสวนเกือบทั้งหมดนะครับได้เบอร์หนึ่งศาสลาชีพได้ความสดนะครับที่เหลือก็โอกาสชนะเท่ากันความทนทานแข็งแกร่งเท่ากันแรงพละกำลังเท่ากันการได้เปรียบน้ำหนักก็ไล่ๆกันนะครับรู้สึกว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยจะเป็นฝ่าย ต่อให้มนัสนะครับ มนัสก็ พิกัด116นะครับของมนัสนะครับ ของเบอร์หนึ่งก็17 117นะครับไฟล่าสุดมนัสต่อเยี่ยมสวนชนะคะแนนฟีโน่ชอเกตวินาแล้วก็แพ้น็อกยก3กับเจริญพรแพ้น็อกยก4กับโชคดีแม็กจันดีแพ้คะแนนให้กับเพชรอันดาชนะคะแนนฟีโน่นะครับแพ้คะแนนกับเพชรวันนอนชนะน็อกยก3กับเพชรอันดาชนะน็อกยก4กับพันลำ ส่วนทางด้านเบอร์1ศาสลาชีพไฟล่าสุดเนี่ยพลาดท่านะครับแพ้คะแนนให้กับปันท่านไปกำปั้นทองช5พยัคฆ์ชนะคะแนน3ต่อชนะคะแนนเพชรเมืองกันแพ้คะแนนให้กับฉลามชนหนองบางทรายนะครับชนะนอกยก2กับ เจ้าพญาไฟ นะครับแพ้นอกยก4กับก้านนลงในศึกเจ้ามวยไทยนะครับชนะคะแนนหยกเพชรนะครับแล้วก็ไปเจอกับเพชรตวนเป๋เนี่ยชนะนอกยก5เพชรตวนเป๋ได้นะครับในศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับก็คู่นี้ผมมองว่าเบอร์หนึ่ง มวยจังหวะฝีมือดีมวยซ้ายแรงนะครับจังหวะจะโคนดีนะครับจัดไปได้เลยสำหรับเบอร์หนึ่งนะครับ คู่สุดท้ายไฮไลท์ของเรานะฮะเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์ชกในพิกัด128 ปอนด์กับเหล็กก้า BS มวยไทยนะครับเพชรผาไทยเนี่ยชกล่าสุด2เดือน8วันอายุ20 ปีส่วนสูง170เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดลำปางชกมาแล้ว50 ไฟต์เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือซ้อมที่วิทยาลัยพละลำปางนะครับน้ำหนักปล่อยๆ61 กิโลกรัมคุมมา5 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ126ถึง125 ปอนด์ พิกัดวันนี้128นะครับก่อนชั่งก็128เหลือ128เหมือนกันเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงขวางหน้าดีมีศอกรอสวน ในวงในแน่นอนนะครับ ส่วนหน้าเหล็กก้า ชกล่าสุด1เดือน11วันอายุ21ปีส่วนสูง175เซนติเมตรเป็นคนอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ชกมาแล้ว80ไฟต์เป็นมวยเข่าซ้อมที่ BS มวยไทยยิมสุขุมวิท36น้ำหนักปล่อยๆ61กิโลกรัมคุมมา3กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ128ถึง125ปอนด์พิกัดวันนี้128กับชั่ง129ลดไป 1.0 เหลือ128เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมฟันศอกแรงนะครับเสียบแหลมฟอร์มสด นะครับสำหรับทางด้านเหล็กก้านะครับ ถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติก็โอกาสชนะเป็นของเหล็กก้าความพร้อมได้นะครับช่วงการชกประสบการณ์จะได้เปรียบน้ำหนักก็อยู่ที่ทางด้านเหล็กก้านะครับแรงพละกำลังได้เพชรผาไทยนะครับได้ความสดด้วยนะครับความทนได้แข็งแกร่งเท่ากันนะโอ้โหดูเหล็กก้านี่จะสูงกว่าเลยนะครับเพชรผาไทยไฟล่าสุดนะครับ เคยชนะเหล็กก้ามาแล้วนะครับที่เชียงรายนะฮะแล้วก็ชนะคะแนนกลางปีน้อยนะครับชนะนอกยก1กับโล่เงินชนะคะแนนเซอร์วาน ชนะนอกยก2กับนนทนันแพ้นอกยก2ให้กับสีเพชรเล็ก สีเพชรเล็กนะครับ ส่วนด้านเหล็กก้าก็ไฟล่าสุดนะครับเป็นการแพ้คะแนนให้กับสุวัฒน์เล็กทีเด็ด99แล้วก็แพ้คะแนนให้กับเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับแล้วก็ เป็นการ ชนะน็อกยก2กับเสือขาวสอนนฤมลนะครับ ชนะคะแนนกัมปีน้อยนะครับชนะคะแนนชาติช่วยชาติแล้วก็ชนะคะแนนแพตตี้นะครับรู้สึกว่า เหล็กก้าเนี่ยจะเดินสายบ่อยและชกบ่อย นะครับก็เดือนต่อเดือนเลยก็ว่าได้นะครับไล่ตั้งแต่เดือน4เดือน3เดือน3ปีที่แล้วเดือน4ก็ชกอีกนะครับเดือน5ก็ชกอีกเดือน6ก็ชกอีกเดือน7ก็ชกอีกครับพักไป ถึงเดือน8นะครับแล้วก็พักไป2เดือนนะครับ9กับ10แล้วก็กลับมาชกอีกในมวยวันแชมเปี้ยนชิพนะครับก็เป็นการชนะนอกยก2กับเสือขาวนฤมล นะครับก็ ต่อยมาเรื่อยๆเลยนะครับเดือนต่อเดือนเลยทีเดียวนะฮะไม่พักไม่ผ่อนเลยนะครับ ก็เหมือนกันสำหรับเพชรผาไทยเหมือนกันนะครับแต่เพชรผาไทยเนี่ยมีจังหวะพักเยอะกว่า นะครับ ก็คู่นี้ผมมองว่าเพชรผาไทยเนี่ย ฝีมือดีกว่าไฟล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเหล็กกล้าจะเข้าวงในอย่างเดียวแต่เพชรผาไทยเนี่ยใช้จังหวะฝีมือถีบออกอย่างเดียวนะครับแล้วก็ใช้หมัดศอกคอยเสริมคอยโต้ตลอดนะครับคู่นี้ผมว่าเพชรผาไทยเนี่ยฝีมือดีกว่าขอจับไปทางด้านเพชรผาไทยนะครับ ไปดูผลสรุปนะครับผลสรุปเนี่ยในคู่แรกนะครับคู่แรกเนี่ยผมมองไปทางด้านยอดฟ้านะครับแต่ก็ยังลังเลอยู่ที่จักริดเหมือนกันเพราะจักริดเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นฝีไม้ลายมือจะจ้านเท่าไหร่นะครับแต่ยังไปทางด้านยอดฟ้าได้ถึงแม้ว่าจะแพ้มาตลอดไฟนี้ต้องชนะให้ได้นะครับ คู่ที่2ผมมองไปทางด้านสิงห์ฮอนด้า ถึงแม้ว่าจะมาเป็นรองนะครับก้าพยัคฆ์เนี่ยเขาเป็นมวยบู๊นะครับแต่เขาไม่ค่อยมีจังหวะ ไม่ค่อย เข้ามวยยังไม่ค่อยมีจังหวะเขาจะเข้าแบบบู๊ดุดันอย่างเดียวเลยนะครับสิงห์ฮอนด้าวันนี้ถ้าใช้ฝีไม้ลายมือเนี่ยน่าจะปราบ ก้าพยัคฆ์ได้นะครับถึงแม้วันนี้ว่าจะมาเป็นรองด้วยนะครับก็คู่ที่3ขอจัดไปทางด้านเบอร์1ซึ่งเจอกับปนัดที่เป็นมวยเข่า เบอร์1เนี่ยเป็นมวยซ้ายแรงทุกลูกนะครับจัดไปได้เลยนะครับคู่สุดท้ายก็อย่างที่ อธิบายไปเมื่อกี้เพชรผาไทยเนี่ยเป็นมวยฝีมือนะครับเจอกับเหล็กกล้าซึ่งเป็นมวยเข่านะครับเพชรผาไทยก็เคยชนะมาด้วยนะครับก็จัดไปได้เลยนะครับสรุปอีกที่หนึ่งคู่แรกไปทางด้านยอดฟ้าคู่ที่2ไปสิงห์ฮอนด้าคู่ที่3ไปเบอร์1คู่สุดท้ายขอไปเพชรผาไทยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ